วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี สมาชิกสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ผู้บริหารสถานศึกษา และคณะครู ในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมพิธีไหว้ครู และพิธีทำบุญ และมอบทุนให้กับนักเรียน โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดประตูสาร ณ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดประตูสาร